สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่ก็จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ แร็พ เอ็น โรล ไก่สไลซ์รมควันและชีสนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นสินค้าใหม่จากเซเว่นนะครับพอดีพี่อันเป็นคนชอบกินมะเขือเทศและเห็นเนี่ยมันมีลูกมะเขือเทศเยอะดีก็เลยให้ลองซื้อมาชิมดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงกันบ้างก็มาอ่านส่วนประกอบมันก่อนเนาะว่าในนี้เขาให้อะไรเรามาบ้างในนี้นะครับเป็นแป้งเม็กซิกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไก่สไลซ์รมควัน ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซอสมะเขือเทศ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ชีส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคครับเดี๋ยวมาชิมกันเลยเฮ้ยให้ชีส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ แรมเนี่ยครับโอ้โห ก็จะเหมือนเนี่ย ตืดตืดนะครับเนี่ยสะดวกมากนะครับเวลากินเนี่ยออกมาร้อนๆก็ไม่ต้องกลัวนะครับมีที่รองอยู่เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยเฮ้ย อย่างแรกอ่ะจับเนี่ยถ้าเกิดใครเคยกินไอ้พวกนี้นะครับ มันแป้งเม็กซิกันจริงๆอะแหละก็คือว่ามันจะได้เงี้ยถ้าเกิดใครเคยกินของพวกนี้มาแล้วครับแต่แต่ว่า กินในระดับที่มันแพงๆนะพี่เคยกินอย่างเงี้ยมันแต่ว่ามันราคาแปดสิบเก้าบาทแต่เนี่ยก็ทำมาประมาณสามสิบกว่าบาทเฮ้ยเนื้อแป้งมันใช้ได้นะแบบใกล้เคียงกันมากอ่ะ คราวนี้ชิมเรื่องรสชาติกันครับกลิ่นก็คือเวลาดมก็เป็นกลิ่นแป้งออกมาครับคือซ่อนกลิ่นมะเขือเทศได้ดีมากครับ ดมใกล้ๆเนี่ยแบบ <laughs> ไม่มีกลิ่นมะเขือเทศออกมาหรือไม่กลิ่นชีสออกมามีแต่กลิ่นแป้งโอเคคราวนี้มาชิมเรื่องรสชาติกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เห็นที่พี่อันชี้ไหมครับไอ้ที่พี่อันชี้อ่ะมันก็คือแป้งนะครับที่มันเป็นขดรอบแล้วก็ข้างในเป็นแบบไส้พูดตรงๆเลยนะถือว่าคุณทำได้ดีมากในเรื่องของแป้งนะครับเฉพาะในเรื่องของแป้ง เพราะว่าถ้าเกิดคนที่เคยกินแปดสิบเก้าบาทอัพมาแล้วอย่างพี่อั้นมากินได้ตัวนี้บอกเลยไม่ชอบเพราะว่าอะไรครับ ชอบอย่างเดียวคือแป้งเพราะแป้งคุณเนี่ย คุณเอาของแปดสิบเก้ากับสามสิบกว่าบาทได้มาทำในราคาเกรดเท่ากันได้ดีแต่ในเรื่องของซอสนะครับถ้าเกิดใครเคยกินของแพงมาแล้วอ่ะ กัดไปแบบ เนี่ยไม่รู้สึกถึงรสชาติเลยอ่ะก็คือเรียกว่าอะไรครับ เนี่ย ถ้าเกิดซอสคุณอ่ะเยอะเท่าในรูปนะมันจะอร่อยแต่คราวนี้ซอสของคุณนะครับเนี่ยเพื่อนกินไปครึ่งอันแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้เห็นไหมครับเปรียบเทียบกับตอนเมื่อกี้กินไปครึ่งนั้นนะนะยังไม่รู้สึกถึงความเป็นซอสที่มันออกมาครับไม่ว่าจะเป็นซอสมะเขือเทศชีสหรือว่าไอ้ อะไรเนี่ยอีกอันหนึ่งเป็นอะไรวะ ไก่สไลด์นะครับไก่สไลด์อะรสชาติยังพอมีออกมาบ้างเพราะเพราะมันกัดสัมผัสได้เนื้อแต่ว่า ความชูโรงของไอ้เมนูอย่างเงี้ยถ้าเกิดเรากินแม็กของเม็กซิกันมาแล้วเราจะรู้ว่าความชูโรงมันอยู่ตรงที่ซอสด้วย แล้วก็ตรงที่ชีสที่ออกมาที่มันเยิ้มๆอย่างเงี้ยออกมาครับเห็นไหมมันต้องเยิ้มๆอย่างเงี้ยออกมาแล้วมันจะมีความหอมของชีสแล้วก็ความ เปรี้ยวหวานของซอสมะเขือเทศครับมันจะอร่อยมากเพียงแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย ใส่ไส้น้อยไปตรงๆคุณใส่ซอสมะเขือเทศกับชีสน้อยไปนะครับรสชาติกัดไปครึ่งอันเลยไม่ออกมาเลยไม่ออกมาเลยคือแบบ ค่อนข้างกินแล้วค่อนข้างที่จะเอาตรงนะเนื่องจาก เรากินของแพงเนาะความจริงอะของแปดสิบเก้ากับสามสิบกว่าบาทมันเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับราคามันต่างกัน สองสามเท่าอ่ะไอ้นั่นมันต้องให้ซอสเขาเยอะกว่าอยู่แล้วอ่ะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเคยเคยกินของที่แพงอยู่แล้วนะครับคุณจะอย่ามาซื้อไอ้นี่กินเลยมันไม่คุ้มแต่ถ้าเกิดคุณไม่เคยกินนะครับแนะนำให้ชิมก่อนเพราะว่าแป้งมันดีมากแต่หา แป้งเม็กซิกันในราคาสามสิบสองบาทเงี้ยหาไม่ได้ในท้องตลาดพูดกันตรงๆแต่ว่าผิดหวังตรงซอสอ่ะคุณก็อาจจะต้อง ใส่ซอสใส่อะไรเพิ่มไปมั้งใส่ได้ไหมวะใส่ไม่ได้อยู่ดี คลี่ออกมาก็ไม่ได้เขาเขาทำเนี่ยเนี่ยติดกันแน่นมากเลยนะเนี่ยเนี่ยแกะออกมาแล้วจะเพิ่มซอสเพิ่มชีสก็ไม่ได้ก็โอเคครับสำหรับคนที่ไม่เคยกินแป้งเม็กซิกันแบบอร่อยๆคุณมาลองชิมตัวนี้ดูแล้วกันมันอร่อยเพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณหวังกินของรสชาติตัวเนี้ย ไปซื้อของแพงแปดสิบเก้า เก้าสิบเก้า ร้อยหนึ่งดีกว่าครับเพราะว่า ไอ้ของเนี้ยมันอร่อยตรงที่ชีสแล้วก็ไส้ มะเขือเทศนะครับ เสียดายเสียดายทำแป้งดีแต่ว่าไส้มันยังแบบไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่คุณให้ไส้น้อยเกินไปโอเคครับก็ขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับแล้วกลับมาเจอกันในคลิปหน้าครับผม